สวัสดีแม่หมู
ค่ะสวัสดี
นก Channel
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
FC
ค่ะ
สวัสดี
ทุกคนนะจ๊ะ
แม่หน่อยค่ะ
FC ทุกคนพร้อมเด้อ
ค่ะ
ที่เบิ่งคลิปของอันยายหน่อยกับของแม่หมูกับของลูกสาวน้องนก Channel นี่ละอัน
จ้ะ
ค่ะ
งวดก่อนยายหน่อยก็เสียดายอยู่ดอก เพราะว่าอย่างตีซื้อเลขบ่กลับ20,000ตัวเดียว
อืม
53กับบนล่างเท่านั้น
ค่ะ
บาดนี้คันแม่นกลับก็สิได้20,000นั่นล่ะบ่เถิดได้ดอกเนาะเพราะว่าเป็นร้อยละแม่นมา
ค่ะ อืม แม่นค่ะเขาจ่ายครึ่งราคาแม่นอยู่แม่หน่อย
บาดนี้ งวดนี้ยายหน่อยก็ฝันและล่ะฝันว่า
ค่ะ
จากยายหน่อยไปหยังไปคือไปในงานวัดคือเก่านี่แหละ
ค่ะ
ไปงานวัดรถ เขาเจ้ากำลังแจกอันนี้แจกของโรงทานเลยต่อแถวเลย
อืม
ต่อแถวกัน เขาว่าเหลือหกสิ้นสุดท้ายของที่สิให้คนนั่น
อืม
บ่ต้องมาแย่งกันนะเดี๋ยวสิเอิ้นไล่ซื้อเขาว่า
อ๋อ
สิมีคนยืนอยู่ฟังเด้อท่านผู้ชมสิมีคนยืนแจกอยู่สองคน
ค่ะ
นี่ละประเด็นสองก็คือสองมาเด้ยายหน่อยว่า
อืมค่ะ
บาดนี้ เขาละว่ายายน้อยว่าสั่น มาเลยเจ้าว่าสั่นบ่ต้องไปแย่งกับหมู่มาเขามาเอา เขาบอกเลยเอิ้นยายน้อยเลย
ค่ะ
ยายน้อยเลยเขาไปเอาเจ้านับเอาพวกนู้นของหกอย่างนี่เจ้าเสียอย่างเขามาตั้งเลี้ยงเลี้ยงกันเลย FC
ค่ะ
เลี้ยงกันมีแต่ของกินหกอย่างนั่น
อืม
ยายน้อยเราหวยเอาเบิดเลยกูว่าซั่น
หูบเลยโอ้ มันสิมานบ่แม่น้อย
ยายน้อยก็เลยหวบเอาเบิดเลยของหกอย่างนั่น
ค่ะ ค่ะ
บาดยายน้อยมันคิดบางว่าหกบ่งวดนี้ยายน้อยว่า
ค่ะ
เลขเนี่ยต้องมีหก
ค่ะ
บาดนี้ยายน้อยเอามือกวาดเอาจังสิแม่ท่านผู้ชมนี่แม่กวาดเฮ็ดเป็นวงอ้อมเอาจังสิเว้ย
อืมค่ะ
จ้ะ
หูบเอาเลย
ว่าคนแจกก็แจกมีอยู่สองคนนี้ผู้ให้ของลงท่านมีอยู่สอง
ค่ะ ค่ะ
สองนี่มาล่ะยายน้อยว่าสองสิอยู่หลักร้อยบ่ฮึความคิดของยายน้อย
อืม ซองจะเยกลอยติ
ยายน้อยคิดซื่อๆดอกบัดยายน้อยน่ะสิซื้อเดี๋ยวนี้คือยายน้อยนี่สิซื้อ2662เลขมักบ่
ค่ะ
FC
อืม
อืม
อันยังสิเฮาไปตีเถอะก็มาตีเป็นกลมๆมันก็สิกลมแม่นบ่
มันจะเป็นศูนย์ถ้าเป็นกลมๆเนาะแม่น้อยเนาะ
เนาะ มันจะเป็น06บ่บางนึงมันออกกัน
ค่ะ
อันก็ซื้อไว้ FC ก็ซื้อไว้ก็บ่เสียหายหลายดอก
ค่ะ ค่ะ
แม่
ตัวละพันตัวละใดผู้มักนะ
มันปวดไหม
บัดยายน้อยไว้อยู่นี่เลขมัน26
อืม โอ้แม่น้อยมัก26เนาะ
26 29ยายน้อยว่าดินี่
ค่ะ
FC ว่าจังไหนก็ อันนั้นเอาโลดตีเอาโลดนี่ล่ะความฝัน
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะแม่น้อยเนาะ ค่ะ
นี่ล่ะ
ของหกอย่างที่แม่หน่อย
ของหกอย่าง
ของหกอย่าง ว่างเลี่ยงกัน
อืม
ยายน้อย ความคิดว่าโอ๊ยกูหลานหลายมีหกอันหนึ่งกันเขาบ่อยกูเบิดกูก็สิบ่ได้แล้วก็เลยเอา
ค่ะ
เออ เขาเอิ้นชื่อพุ่นนี่ อ๋อ ยายน้อย มา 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 เจ้าบ่ต้องไปญาติ เดี๋ยวเขาก็บอกซุมมาเอาของโรงทานว่าบ่ต้องแย่งกันเด้อ ว่าซั่น
ค่ะ
จ้า
ต่อแถวกัน ของยังบ่หลาย ยังแค่หกชิ้น เขาว่า สิเอิ้นมาเอาดอก พากันอยู่โลด อย่าบ่ต้องแย่งกัน เขาละเอิ้นชื่อยายน้อยบาด ยายน้อยก็ไปเห็น ไม่ มีหกอันก็สิบ่ได้ตัวหลานหลายๆ ก็เลยเอาหูบเอาเบิด
จ้า
เออ บาดนี้ ก็นี่แหละเนาะ ความฝันบาดนี้ยายน้อยสิเว้าเรื่องหลานสู่ฟัง
จ้า
ว่ามันไปนา
ค่ะ
เออ ตัวนี้ก็จุดสำคัญนะ เลขเด็กน้อยซุมนี่ ค่ะ ว่ามันไปนา มื้อจะบุญข้าวสาก ไปจ่ายข้าวสากให้เพิ่น
ค่ะ
บักน้อยๆ ผู้ชาย บักน้อยๆ ก็เรียน มาฮอดมันแล้วมานั่งขัดสมาธิ เอาขาไขว่ห้างเลย มันบ่มีนิสัยจังซั่น เลี้ยงมันมา 4 ปี บ่เคยนั่งขัดสมาธิ
ค่ะ
นี่ไปเลี้ยงปู่มาแล้วสวยส่ำนี่ล่ะ คือว่าสวยกว่านี้อีก ไปเลี้ยงปู่หนองสะพัง
จ้า
มันว่า มานี่ว่าซั่น สิเว้าหนึ่งสู่ฟัง มันว่า มานี่สิเว้าหนึ่งสู่ฟัง ว่าซั่น เว้าหยังล่ะ ว่าซั่น ยายน้อยว่า
จ้า
ไปเอาอัน เอาอิหยังดอก หลอดกาแฟ
ค่ะ
มาทำท่าสูบยา
อุ้ย
เอ้า สิสูบจังได๋ ข่อยว่าจั่งซี้แม่น
จ้ะ
บัดนี้ มันเลยว่า อั่น สิบอกเลขว่าซั่น มันว่า มาบอกอีหลีบ่ ว่าซั่น ได้กินอิ่มแล้วบ่ ว่าซั่น มันเลยยกมือขึ้นจังซี่ล่ะ เอฟซี ยกมือขึ้นนิ้วหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้ยกขึ้นอีก 2 นิ้ว
ค่ะ
ยกขึ้นอีก 5 นิ้ว พอบอกแล้วมันก็แล้วเลย มันก็เอาขาลง
โอ้ย
มันก็เอาน้ำมากินในหิวน้ำมันว่า
ค่ะ
125 บ่แม่น้อย
มันก็ใกล้กับไม้
เป็น 125 เนาะแม่เนาะ
125
เพราะว่ายกขึ้นนิ้วหนึ่งแล้วก็มาสองแล้วก็มานี่เนาะ ก็ต้องเป็น 125 เนาะแม่
125 ล่ะ บอกเพิ่นแน่ 125 1 กับ 0 มัน 1 กับ 7 มันตัวเดียวกันเด้
1 กับ 7 ตัวเดียวกัน
1 กับ 7 ตัวเดียวกันเด้
7
กับ 0 ก็ได้
แม่น มันก็สิ 125 725 แล้วเนาะแม่เนาะ
ว่าอีผู้หญิงอะบ่ทันได้บอกตอนไปนาสองมื้อแล้ว
ค่ะ
นี่ล่ะ เลขยายน้อยนี่ก็มีเท่านี้ล่ะ ตีเอาเด้อ เอฟซี ตีเอาเลย ผู้ตีได้ก็คือได้ ผู้เขาเจ้าเก่งอะนะ แม่น เขาเจ้าก็สิได้คืองวดบางหนึ่ง มันก็ต้องมีผู้ได้งวดบางหนึ่งหั่น
แม่นค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
งวดบักเขือน่ะเนาะ
มันต้องมีผู้ได้ เพราะว่าเจ้าของนี่มั่นใจแฮงแต่ 53 เจ้าของบ่กลับนี่แล้ว
ตับแตกสองงวดแล้ว
ตับแตกสองงวด
คันแม่นกลับก็สิได้เครื่องค่าคือเก่า แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ สอง ฝันว่าหลังมีคนเอาของมาให้หกอย่างเนาะ ก็เลยตีเป็น
มีคนยืนแจกอยู่นั่นสองคน
สองคน อ๋อ ก็เลยตีเป็นสอง
เป็นสองคนก็คือสองจังซี่แม่แม่น
ค่ะ
แต่เอฟซีสิยืนว่าแจกนี่ แจกนี่เป็นเจ็ดบ่แม่น แจกของโรงทานนี่
เฮาบ่ต้องไปคิดหลาย
เออ อย่าไปคิดหลาย เฮาเอาแต่ผู้ที่ยืน
ผู้ที่ให้กับ
เออ ให้กับเฮานั่น
แม่
แม่
เออ สิไปไสไปหน้า
<laughs>
บ่ถืก อันคือซื้ออันคาดเคลื่อนจังซี่ มันบ่แม่นดอก อันคันเฮาสิซื้อหลาย เฮาก็เบิ่งเงินเฮา เพราะว่าช่วงนี้เงินมันบ่ดวกคือแต่กี้ แต่กี้ยังว่าถืกเลขดู
แม่น
เลข ถืกเลขดูอีหลี เดี๋ยวนี้ก็ถืกคือเก่า แต่ว่ามันมาเว้นจังซี่แหม
มันเทิงบ่กลับเลขเนาะ
งวด
เทิงบ่กลับเลข
งวดเว้น
ถืกอยู่แต่บ่กลับ
ก็บ่แม่นเว้นงวดนี่เนาะ
จ้ะ
แม่น้อยก็ถืกมาตลอด ตลอด บัดนี้นี่มาสองงวดนี่
จ้ะ
มาสองงวดเจ้าของบ่กลับเลขเอง เจ้าของบ่กลับเลขเอง
จ้ะ
แต่ว่าแม่น้อยงวดนี้แม่น้อยสิเล่นนี่ล่ะ 29 นี่ล่ะ 29 26 นี่ล่ะ กับเลขหลานนี่ล่ะ
จ้ะ
เท่านั้น บ่เล่นหลาย
ค่ะ
ตัวจางๆ นี่นี่
โอ้ ตัวกลางนี่เนาะ ของพ่อเพิ่น นี่ น้ำแข็งเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
เข้ากันตัว
เข้ากันเลยกับเลขแม่น้อยเนาะค่ะเนาะ
เลขข้าวสาก บุญข้าวสาก ค่ะ อันผีท่งนาให้บักน้อยๆ นั่น
จ้ะ
เข้ากันกับเลขแม่น้อยเลย พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งนางยายน้อยก็บอก 0 ก็ได้ 7 ก็ได้เนาะ
ค่ะ
แม่นแม่น แต่ว่าบ่ได้เขียนศูนย์
เออ บ่ได้เขียนซื่อๆ เห็นบ่ เดี๋ยวยายน้อยแปลเอาเด้อ เอฟซีเอ้ย
ค่ะ
จัดหนัก
แปลเอาเลย
แปลแล้วจัดหนักๆ เลย
ตำโป้งรถละงวดนี้ ถ้าเบิ่งรถ ข้อยสิกลับเลขพร้อม
เลข 2629 เป็นเลขของแม่น้อยเพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะ อีกข้างใต้นี่เป็นเลขของหลานเพิ่นเนาะค่ะ หลานเพิ่นว่าเพิ่นไปนาเนาะค่ะ หลานเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ แม่น้อยเพิ่นยกมือแม่นบ่ค่ะแม่น้อย ยกมือ
ยกมือให้เบิ่ง
ที่แรกยกขึ้นนิ้วหนึ่ง แล้วก็มายกขึ้นอีกสองนิ้ว แล้วก็มายกขึ้นอีกห้านิ้วเนาะค่ะเนาะ แม่ก็เลยพากันตีใส่ 125 เนาะค่ะแม่น้อยเนาะ อีกตัวหนึ่งก็คือ 725 เพิ่นว่า 1 กับ 7 มันเป็นตัวเดียวกันเนาะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
หนึ่งก็เป็นศูนย์ได้
หนึ่งก็เป็นศูนย์ได้
ของอันพ่อส่งน้ำแข็ง
ของพ่อน้ำแข็งเพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาให้อีกเนาะค่ะ เอาปะทะกันเนาะค่ะ สามเจ้าเนาะค่ะเนาะ ในคลิปนี้มีสามเจ้าได้
แต้มเดียว
อันนี้เลยเนาะค่ะเนาะ
แม่นอยู่ แต้มเดียว
คุ้มค่าเลยเนาะค่ะ งวดนี้
นั่นน่ะ
052 นะคะ ของพ่อกองทรัพย์เพิ่นให้เนาะค่ะ กับ 28 เนาะค่ะ
แม่น้อยจ้ะ
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ทางช่องก็ได้นำเสนอตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ นี่แหละเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขของแม่น้อยนะคะ งวด 1 ตุลาคมนะคะ 2564 นะคะเนาะ แม่น้อยก็ให้ความฝันมานะคะ ตีเป็นตัวเลขนี้เนาะค่ะเนาะ 26 กับ 29 ค่ะ แล้วก็หลานของแม่น้อยบอกนะคะ ผู้ชายตัวน้อยๆ นั่นแหละเนาะ หลานคนน้อยของแม่น้อยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ ก็
อ้วนนะ
จ้ะ บอก 125 นะคะ แล้วก็ 725 บอกตัวเดียวนะคะ 7125 แต่ว่า 1 กับ 7 เนี่ยอาจจะเป็นตัวเดียวกันเนาะ ก็เลยเขียนให้นำนะคะ 725 นะคะ มาที่นี่นะคะ คนส่งน้ำแข็งผ่านมาพอดีนะคะ บังเอิญเขามาเจอก็เลยแวะมาหาแม่น้อยนะคะ เพิ่นก็เลยมาเขียนให้อีกนะคะ ว่า 1 นี่ต้องเป็น 0 นะคะ เพิ่นก็เลยเขียนให้ 052 แล้วก็ 28 นะคะ ของคนส่งน้ำแข็ง ของเพิ่นก็ถืกดีอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเบิ่ง มักบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นกนำแน่เด้อค่ะ เนาะ ก็ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
5,000 มี 3 เดือน